ทุกวันเราก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป ในความเป็นจริงแล้วบางทีเนี่ยมันก็เป็นเหมือนหน้าที่สมมุติทั้งนั้นไงเพื่อให้เราแสดงไปตามบทบาทของชีวิตเราเองว่าแต่ละวันเรามีหน้าที่ หลากหลายคือตอนที่เราอยู่กับ แม่ของเราเราก็เป็นลูกเราก็ต้องทำหน้าที่ลูกแค่ไหนถึงจะพอแค่ไหนถึงจะพอดีพอเราเป็นแม่เราก็ต้องสอนลูกต้องดูแลลูกเอ๊ะแล้วหน้าที่นี้แค่ไหนมันถึงจะพอแค่ไหนมันถึงจะพอดีออกไปทำงานเราก็มีอาชีพ หน้าที่ของเราก็เป็นนักแสดงที่ดี แค่ไหนถึงจะพอดี ก็แล้วแต่หรือเราไปซื้อของเราอาจจะเป็นลูกค้า <laughs> คือมันก็บทบาทมันก็ เปลี่ยนไปตาม ที่ต่างๆที่เราจะไปด้วยเหมือนกันนะคือมันเป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้นอะ ถ้าเราไม่รู้จักตัวเราเองจริงๆเนี่ย บางทีเวลาเราทำตามหน้าที่ไปวันๆโดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทางมันก็เคยงงๆเหมือนกัน แต่ถ้าพอวันหนึ่งเรารู้ว่า จริงๆตัวเราพอดี มีความสุขอยู่ที่ตรงไหนแล้วเราก็สามารถ ทำหน้าที่ให้คนที่เรารักในทุกหน้าที่ของเราเนี่ย ให้มันพอดีตรงนั้นมันก็เป็นความสุขของเราพอดีเหมือนกันเพราะว่าเรา เราทำให้คนที่เรารักแล้วแล้วเขาก็ เขาก็รู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำให้ มันเป็นความรู้สึกที่มันกำลังพอดี ไม่ได้วุ่นวายมากมันสบายในจุดจุดนั้น ความสุขคือความพอดี